ขออนุญาตเข้าบ้านเลยนะครับ
มาเข้ามา
โอ้เจ้าบ้านมาพอดี
ไม่ทำงานนี้เนาะ
โอ้บรรยากาศดีนะพี่นะ
พี่ทำเสาให้มันขึ้นสูงๆ มันขึ้นมันกำลังค้นหา
โอ้โหเห็ดนี่เห็นในคลิป
คลิปใส่คะ
คลิปพี่ไงคลิปพี่ไง
เบื้องตอนไหน จี้
โอ้ดูอยู่ติดตามอยู่ติดตามอยู่
โอ้พี่ก็ติดตามตัวอยู่คือกัน้
โอ
เฮ็ดตีนแฮด น้องว่าเอาไปตำโอ้ยได้ตำน้ำพริกแซ่บแต่มันโทรมาเมื่อคืน
กินได้ปะ เมื่อวานเห็นพี่จำเจ้าเอียงวะตำเห็ดบ่
ใช่
ของมักบ่
โอ้ยของมักเลย
โอ
ชอบกินแบ้บนี้
โหซี เยอะใหญ่
เนี่ยพี่จะเห็ด ดอกมันขึ้นเลย
เห็ดเป็นสุ่มมันเนาะ
ให้มัน อันเนี้ยต้นไผ่
โอ้มาพอเห็ดว่าเมื่อโอ้
เบิ่งดูเบิ่งการเหมือน
เก็บเลยเก็บไปแกงเลยนี่นะ
รถ เก็บเลยสิ
เก็บเลย
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้กัน
เห็ด
พี่มันดอกไงพี่จ้าพี่
เห็ดตีนแฮด
ไปกินแฮด
โอ้ พี่ห้างหนึ่ง
มีเมื่ออยากเฮ็ดอันนี้ด้วยน้ำเฮ็ดให้แน่เสียง
ต้องเฮ็ดสุ่ม
นี่ไหมนี่ไม้ไผ่นี่
เอาเล็กกูนะเพชร
เอาเล็กบ่ให้มันสูงๆคุณเนาะมันมีสองต้นเนี่ยเหมือน ให้มันขึ้นจังซี่เลยเนาะ
แม่น
อุ้ยนั่นล่ะ
เห็ดยักษ์เห็ดยักษ์
ฮะ เป็นเนี่ยมันสนิม
เห็ดยักษ์
เอาถูกๆแล้วบ่เอาแพงไร้สาระ
สุ่มประตูไปเลยแหละ
ใช่ เฮ็ดเพื่อลดเอียงเข้ามาได้เนาะ ไปเบิ่งหมกม่วงหมกม่วงคายได้หมดเลยพุ่นน้องบอกน้องใหม่
ครับ โอ้เป็นแบบ
ธรรมชาติ
เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
พอเพียง
โอ้ยาชีโบมา
เออ
เป็นหยังคือบ่มา
เบิดเลย
เราอยากมากยังนี่
มาแล้ว
โทรน้ำโทรน้ำมืด
ไปโรงเรียนทำไม
โอ้จักผมชวนเรามาพี่
โอ้เราสิมาหาเห็ดล่ะเอาบอกนะ
โอ้ยยาชีพลาดแล้ว
อย่าชี
มาพี่เฮ็ดบัดนี้
้ เบิ่งไงอย่าชี้เบิ่งในอย่าชี้
ผ่านแล้วผ่านแล้วเบิ่งหมกม่วงเต็มสวนอยู่บ่มาเบิ่งเลย้
อย่าชี้เอ ยโอ้ ออนซ้อนเห็ดเพิ่นเนาะ
มองแล้วนี่
มีเด้นี่ตองที่มันออกมา เพิ่มออกมา
พี่รถปิดประตูไหมพี่
ให้มันเหมาะสม
ปิดบ้าประตู ปิดประตูเลยปะ
จ้า
บุกอาณาจักรนะคลิปนี้นะ บุกอาณาจักรพี่ยูโรนะฮะโอ้โห อันนี้แค่ก้าวขาเข้ามาในบ้านนะ แค่ก้าวขาเข้ามาก็เจอ signature แล้ว เป็นเห็ดนะครับเนี่ย โหเห็ดยักษ์เห็ดยักษ์ บ้านสวยนะบ้านสวนนะครับ สไตล์บ้านสวนเนี่ยอยู่แบบ พอเพียงนะเศรษฐกิจพอเพียงหนึ่งไร่พอเพียงโคกหนองนา มามืดมา นี่ครับภารกิจหลักนะก็มาคำนวณเหล็กนะจะทำโรงรถครับ
มองนี้พี่ก็อยากก็ออกมาที่กัน มันซ้ำพี่เลยเพราะว่า ประตูนี่ บ่ต้องใส่แล้วคันเฮ็ดนะเข้าใจปะ ก็ออกมา เฮ็ดครัวนะหมองนี้ ครัวไฟเตาถ่าน ก็เห็นทำโล่งเฉยๆนี่แหละ เออ แต่ว่าก็เทปูนเทปูน คิดจังไหนที่จะกัด
กำลังคิดกำลังออกแบบกำลังออกแบบ
ผักบุ้งก็งามเลยจ่าเอ็มพี่ไป
อืม
พี่ว่าสิต้มอึ่งไปเอาตะไคร้อยู่นี่
โอ้
มื้อคืนแกงเก็ดไอเห็ดเผาะ
อืม โอ้ยาฉีพลาดแล้วยาฉี เขา
มีผ่านแล้ว
เออไปเบิ่งบักม่วงเอี้ยเต็มอยู่
เออ ครับผม
ทั้ง
โอ้ธรรมชาติเลยว่ะ
จะสิกินอีหยังแน่มื้อนี้
เอ๊ะ ผัดผักไฟแดงเนี่ยจำได้เนี่ย
ใช่
กี่ไร่นี่พี่
2 ไร่3 2 งาน6
อืม โอ้หมกม่วงนะครับพี่ มะม่วง หลายสายพันธุ์เลย นี่บรรยากาศอากาศดีนะวันนี้แดดไม่ออก แดดบ่ออกแดดบ่ออก อืม
รัฐบาลสิสุดปานนี้บ่
นี่ครับบ้านพี่ยูโรนะอัปเดตล่าสุดเราอยู่ที่บ้านพี่ยูโรนะ
ผู้ดอกมัน มีแบบค่าอยู่ แต่ลอยอยู่แล้ว ค่าตรงนี้
มืดก็กำลังคำนวณนะมืด
คือว่าเฮ็ดให้
อากาศดีนะครับเนี่ยแดดไม่มีนะวันนี้นะ บรรยากาศได้เลย วัดขนาด 3.5 ป่ะ
อ๋อมันขึ้นไปกับจ่าเอ็ม
บ่ครับ
ลุงผมไปกับลุง
มันเป็นพานข้างนอก เอาไปเช็คเมื่อคืน
<laughs> ไปกินข้าวมั้ง กินข้าว
มียอดข้าว
<laughs> ผมมากับลุงมาจากกกอก
นี่โอ้มา3 ทุ่มเนาะ
แม่นครับ ไปเลือกตั้งพาป้าไปเลือกตั้ง
ไฟดับผีเยอะบ่มีหมองชาร์จคือก็หาผิดประดาประดามากพอดี
9 เมตร
เอาข้าก่อนต้มอึ่ง
ครับพี่ยูโรครับผม ผมอึงเมนู สร้างอยู่บ้านนี่ป่ะครับ
บ่ลูกกับน้องชายเราเด้
อ๋อบ่
น้องชาย
โอ้นึกว่าเป็นสร้าง
บ่ 12 เมตร
12 เมตร ความยาว 3 ห้องเล่นมา
แม่นครับ ต่อจากหลังคาเก่านี่
ต่อจากหลังคาเดิมนะครับนี่ ปลายเนี่ย 12 เมตรนะไปถึงนู่น โอ้ ใหญ่เลยใหญ่เลยเนี่ย จอดรถได้สบาย
เมตร
5 เมตร
อืม
ยาวออกมา5 เมตร ยื่นออกมา5 เมตรนะครับเนี่ย
เมตร
เหล็กเส้นหนึ่งพอดี
อืม
ม่องตัด
ช่องมันเอาตามเสาอยู่ นะครับ ช่องกว้างความกว้าง แม่นครับเอาตามเสาเก่าเลย เอาเฮ็ดตามหลังคาเก่ามันนะครับ แกะพัดลมบอก เตรียมจันทันลงมาเลย
แกะเชิงชายป่ะ
แม่นครับ ย้อนนี่ความสูงประมาณเท่าใด1 เมตร ความสูง เข้าไป กะเอา หนึ่งสองสามสี่ สี่
เพื่อลุงว่าเพื่อจักหน่อยนะ
แต่ละมันไปแต่ละมันจะเอาเสาเล็กหรือเสาปูน
เดี๋ยวมาเก็บผักมาแกงอึ้ง ไอ้ตัวมันแกงต้มอึ้ง
ครับ ถ้าเป็นเสาเล็กมันจะได้เลย ถ้าเสาปูนมันต้องรอ
สั่งรอเดี๋ยว
เสาเหล็กนี่กับเสาเหล็กนี่
เสาเล็ก
เหล็กนี่ เอาผมไม่เสียบ เหล็ก
ปูนมาโอบบ่
เหล็กอัน เนี่ยเหล็กอันนั้นไม่เหล็กกองสี่เหลี่ยม
เหล็กอ๋อเหล็กกอง
กับมาไหนบ่
คือว่าเป็นปูน
มีแต่เหล็กเบิดเลย
เหล็กทั้งบ้านเลยเนาะ
ทั้งเฮียนเนี่ยว่าเป็นเหล็ก
เนี่ย
เหล็กทั้งบ้านเลย
มีแต่ปูนกับอันนี้เลย
สร้างว่า
ปูนได้ฉาบเลย
เพื่อนเราบางไง
โอ้เหล็กข้างนั้นเดี๋ยวเจอกับเบื้องข้างหน้าเหล็กด้วย
โอ้เหล็กบางครับ
ถ้าเป็นเหล็กเราต้องเอาเหล็กแค่เราต้องเอาเหล็ก
กินกาแฟก่อนก็ได้ครับกินกาแฟ
เหล็กประมาณนี้เนาะ
เออเหล็กนี่
โอ้เหล็กเบิดเงิน
เหล็กเบิดเนี่ย
เหล็กบาง
เหล็กบ่บางมันก็บ่ได้กินผู้เก็บก็ได้
อ่ะ